สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับวีเจครีมพัชรดานรภาสพิสิทธิ์นะคะกับเพจจามแล้วก็ช่วงนี้เลยกับจาม BreakingNews ค่ะ วีเจครีมจะมาอัปเดตก็แล้วกันเมื่อวานนี้นะคะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของครม.ออกมามีมตินะคะซึ่งเป็นการดูแลเยียวยาสำหรับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระยะที่สามทีนี้วันนี้จะมาสรุปให้ฟังว่าครม.มีการประกาศออกมาว่ายังไงบ้างเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีนะคะมีการออกมติสำคัญที่เป็นมาตรการดูแลแล้วก็เยียวยาผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่สามแล้วนะคะซึ่งรายละเอียดโดยสรุปก็คือว่าข้อหนึ่งจะมีการปรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของนักเรียนทั่วประเทศไทยจากเดิม สิบหก พฤษภาคมเป็น หนึ่ง กรกฎาคมนะคะแล้วก็คาดว่าจะไม่มีปิดเทอมเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นหมายความว่าจะเรียนและสอบยาวๆติดกันไปเลยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมไปก็แล้วกันให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องๆอยู่ที่บ้านข้อที่สองก็คือมีการฟรีนะคะเรื่องของค่าไฟฟ้าสามเดือนคือเดือนเอ่อเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนสำหรับบ้านอยู่บ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์นะคะแล้วก็จะใช้ฟรีสูงสุดได้ถึง เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนด้วยกันข้อที่สามคือจะขยายระยะเวลาการชำระไฟฟ้าประจำเดือนเมษายนถึงมิถุนายนออกไปอีกไม่เกิน หก เดือนของแต่ละรอบบิลสำหรับบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์เช่นเดียวกันแล้วก็มาตรการที่สี่นะคะอันนี้สำคัญมากๆมาตรการนี้เป็นมาตรการดูแลเยียวยาโควิด สิบเก้า ระยะที่สามรวมแล้วก็คือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะแบ่งออกเป็นสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคือพรก.กู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงินเนี่ยก็คือ หนึ่ง ล้านล้านบาทถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือที่เราเรียกกันว่ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทคือจากเดิมเนี่ยสามเดือนเราจะขยายเออทางครม.จะขยายให้จากเดิมสามเดือนเป็นหกเดือนนะคะเพื่อที่จะเยียวยาเกษตรกรแล้วก็ดูแลงานด้านสาธารณสุขรวมวงเงินในส่วนนี้ก็คือ หกแสนล้านบาทส่วนที่เหลืออีก สี่แสนล้านบาทนะคะจะถูกนำมาใช้ตามแผนงานดูแลเศรษฐกิจรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมอย่างเช่นเรื่องของการสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจและชุมชนจะมีผลบังคับใช้ภายในเมษายนนี้และดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีการออกมาบอกนะคะบอกว่าโดยจะเป็นการทยอยกู้ให้สอดคล้องกับความต้องการไม่จำเป็นต้องกู้ทั้งหมด หนึ่ง ล้านล้านบาท พรกที่สองเป็นพรกให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เป็นวงเงิน ห้าแสนล้านบาทคิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ และธนาคารไทยพาณิชย์จะพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน หก เดือนนะคะ ให้กับ เอ่อ ให้กับ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท พรกที่สามนะคะ ในมาตรการข้อสี่นี้ก็คือพรกดูแลเสถียรภาพเอ่อภาคการเงินวงเงิน สี่แสนล้านบาท จะมีการตั้งกองทุนรวม บี เอส เอฟ แล้วก็ให้แบงก์ชาติมีการซื้อขายหน่วยลงทุนในกองทุนดังกล่าว ข้อที่ห้าก็คือมีการอนุมัติงบกลางนะคะ แปดร้อยหนึ่ง ล้านบาท จัดซื้อและกระจายหน้ากากอนามัยก็คือภายในเดือนเมษายนไปจนถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือจะมีการแจกจ่ายนะคะให้กับประชาชนในกลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการกระจายหน้ากากอนามัยอีกแล้วนะคะ ขณะที่สิ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวันนี้ แปด เมษายนนะคะ ก็คือเรื่องราวของไม่ใช่ แปด สิวันนี้วันที่ เก้า แล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่า แปด ไปจนถึง เก้า นะคะ เอ่อ มันจะเป็นผลต่อเนื่องกัน เพราะว่า เพราะว่าเรื่องราวของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ย จะมีการให้เงินครั้งแรกก็คือวันนี้ แปด เมษายนนะคะ ยาวๆไปจนถึง เก้า และ สิบ ด้วยนะคะ ขณะที่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีรายงานนะคะว่ารัฐบาลเริ่มที่จะทยอยโอนเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันจำนวน ห้าพัน บาท เข้าบัญชีของประชาชนบางส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะเดียวกันการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันจะมี สิบ กลุ่มคนที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สิบ กลุ่มคนที่ว่านี้ประกอบด้วย หนึ่ง คือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง เป็นผู้ว่างงานมาก่อนแล้ว สาม ข้าราชการ สี่ พนักงานรัฐ ห้า ผู้รับบำนาญ หก นักเรียนนักศึกษา เจ็ด เกษตรกร แปด ผู้ค้าออนไลน์ เก้า รับจ้างก่อสร้าง และ สิบ คือโปรแกรมเมอร์ ข้อสงสัยที่ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมกลุ่มเกษตรกรถูกตัดสิทธิ์ออกไปจาก สิบ กลุ่มที่ วี เจ ครีมบอกไปเมื่อกี้นี้ ก็เป็นเพราะว่ามาตรการดูแลผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระยะที่สาม ที่เพิ่งพูดไปเมื่อช่วงต้นเนี่ยนะคะ จะมีการออกมาดูแลส่วนของเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือโดยเฉพาะนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ผ่านการคัดกรอง ซึ่งล่าสุดก็มีจำนวนประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านคนจาก ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านคนนะคะ กระทรวงการคลังจะเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้ระหว่างวันที่ แปด เก้า สิบ เมษายนนี้ ซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขณะที่ล่าสุดในยอดลงทะเบียนเริ่มลดลงเหลือแค่หลักแสนคนต่อวัน หากเหลือหลักหมื่นคนต่อวัน กระทรวงการคลังบอกว่าจะมีการปิดการลงทะเบียน ซึ่งก่อนเอ่อก่อนที่จะปิดการลงทะเบียนเนี่ยกระทรวงการคลังบอกว่าจะมีการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยเจ็ดวันทำการ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ เยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเยียวยา ห้าพัน บาท หก เดือนเนี่ยนะ ก็รีบไปลงทะเบียนก่อนที่จะปิดการลงทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตติดตามได้ที่จาม BreakingNews กับ วี เจ ครีมค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ